สวัสดีค่ะทุกคน เอา
กลองยาวกับโซตายใช่ป่ะ
เอ่อบุญมาฝากกันแล้วนะคะสำหรับวันอาทิตย์ค่ะวันนี้วันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ แยกสาขาย่อยมานะคะไม่แน่ใจว่าหนักปูนอยู่ตรงไหนวันนี้ยินดีพามาแล่บรรยากาศการงานบุญเท วัดทองคอโคสิตารามนะคะอยู่หมู่ที่สองตำบลนาหม่อมอำเภอนาหม่อมนะคะ เปิดสักทีหนึ่งก่อนได้เห็นว่าใครแรงอยู่นะคะเดี๋ยวพาไปแลกบรรยากาศนะคะซึ่งทีมงาน ทางเจ้าภาพและก็ พ่อแม่พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาค่ะมารวมกิจกรรมกันโดยตั้งหลักกันที่ศาลาประชาคมหมู่ที่สองนาวัดทุ่งฆ้อค่ะตั้งแต่ก่อนหน้านี้ค่ะแล้วก็ขบวนแห่เนี่ยมาจากศาลาประชาคมตอนนี้ค่ะมาถึงใจกลางวัดแล้วนะคะก็จะเห็นบรรยากาศของพ่อแม่พี่น้องชาวพุทธนะคะพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาค่ะท่ามกลางฝนเทโปรยปลายลงมา ตั้งเหล็กว่าแล้วค่ะสำหรับเตทองคอค่ะนี่เสิร์ฟเสิร์ฟมาหลายหลายวัดนะคะพื้นที่เทนี้นี่แบบฝนตกหลายคนว่าเออพอวัดทองคอเนี่ยจะต้องลุ้นว่ามันไดตกลงมาสักขนาดไหนลาวยังพี่น้องที่วัดโพธารามบัฐานูไม่ตกที่นะคะ
ถ้าแล่ที่นะใครแม็กแรงก่อน ระว่างนางรำกับกลองยาวเลย ซาซูซีเราอ่ะ
เดี๋ยวพาไปแล่พาไปแล่
และขึ้นกลองยาวก็ดึก นางรำอยู่ในครัวก็ดึกใช่ไหม
นี่พาไปแล่นะคะพี่น้องเยอะเทไหนทำบุญกันเทไหนก็อาจจะ พิมพ์คอคอมเมนต์มามั่งนะคะให้ได้เห็นนะคะบรรยากาศค่ะสำหรับสมาชิกเทนังกันอยู่ ตำรา
ผักภูมิไหนที่ยังไม่ได้แจ้งชื่อมาแจ้งชื่อด้วยค่ะ
ต่างๆนะคะนี่เห็นก่อนนะคะ เย
เดี๋ยวยอทันคอยแจ้งที่ห้ลังก็ได้นะ
นี่นะคะ เออแต่ว่าแปลกนะคะฝนโปรยลงนิดๆน่ะอ่านี่พาไปแล่หยอดภูมิก่อนค่ะ พาพาไปแล่ภูมิกระถินมั่งนะคะ สวัสดีนะคะ ค่ะค่ะค่ะโอเคนี่พาไปแล่ค่ะนี่บรรยากาศวันนี้บ้านบ้านเราเนี่ยจะถอดทิ้นพร้อมๆกันในหลายๆแห่งนะคะ หลายๆวัดค่ะอนุโมทนาบุญสำหรับทุกคนทุกท่านที่อาจจะ ได้ไปไม่ครบแต่ว่าการฝากทำบุญอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะรวมปฏิบัติกันได้นะคะไอ้หนูกองในการนะคะวันนี้มีนาโมดกับน้องแอดนะคะเป็นโฆษกประจำกองอำนวยการยินดีแรงก็อาจจะได้ยินเสียงข้อโฆษกนะคะประกาศมังเป็นจังหวะจังหวะนะคะในบรรยากาศของนางรำค่ะพี่น้องมาทำบุญแต่งตัวกันสวยๆนะคะยินดีไล่สดให้เห็นนะคะนี่บรรยากาศค่ะบาสโลปของพี่น้องในพื้นที่ของบ้านทุ่งฆ้อ ตำบลนาหม่อมอำเภอนาหม่อมนะคะอ่านี่เลยค่ะสวยๆไปเลยเย้ โอ้ ครูดาค่ะสวยงามสวยงามค่ะวันนี้ค่ะ อ้า โอ้ยสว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 ย
ฝนก็ไม่โซแหละเสียงว่าไม่โโชว์นางรำแล้วทำใจต้องหยุดทำใจต้องหยุดเลย
ไม่โตไม่โตด้วยค่ะ พายแร่ชัดๆเลยนี่นะเขียวโอเคเอ้าอย่าจอบก่อนและยินดีพึ่งไล่ดอกให้เห็นให้เห็นนะคะนาดานาดา นาซอกค่ะ
เอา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  อ่า ขอเสียงปรบมือให้กับนางรำเราสักนิดนึงค่ะขอบคุณกลองยาวด้วยค่ะ
ค่ะขนาดกลองยาวนะคะนี่พายแร่นี่ครูแหละ
อ่าค่ะที่กองบริการมีบริการน้ำค่ะน้ำมารับได้เลยนะมีบริการน้ำค่ะมารับได้ด้านนี้เลยนะแล้วก็ท่านที่ต้องการการผูกกระถินเพิ่มเติมค่ะมารับได้เลยค่ะที่กองบริการค่ะ
ได้ยินเสียงของโคซอกแต่กอมด้วยการบังนะคะแล้วก็นี่ผ้ามาแลกภูมิกฐินค่ะ
เรามีบริการให้เพลง
วันนี้ยายกุ้งนะคะเป็นเจ้ากฐินนะคะแต่ว่าร่วมร่วมไปจนถึงพ่อแม่พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาได้มารวมกันนะคะอย่างหลากหลายเลยนะคะ
อ่ะด้านล่างเลยค่ะในล่างเลยด้านล่างเลยนะ รับน้ำรับก็ การผูกกฐินค่ะท่านอยากจะติดเพิ่มอีกสักกี่การค่ะเหมาได้เลยนะ
อันนี้เห็นนะคะ นี่อยากจะให้สังเกตนะคะแต่ละปุ่มกฐินเนี่ยติดแบบรูปแบบต่างๆกันในของโรงเรียนธรรมโคสิตค่ะ
รับได้เลยแจ้งชื่อ ทางนู้นเลยค่ะนะแจ้งชื่อที่กองอำนวยการค่ะสำหรับท่านที่นำภูมิ กฐินมาค่ะนะไม่ว่าจะมาเป็นคณะ
ไอ้นี่ปุ่มกฐินของคณะ
อ่าครอบครัวค่ะแล้วแต่นะทุกภูมิต้องมีชื่อค่ะนะต้องแจ้งชื่อด้วย
อ่านั่งหลับและก็ลูกหลานนะคะได้หมื่นว่าบาทนะคะก็จะแล่นะคะ
นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะง่ายสะดวกในการ
หลักแล่มั่งนะคะ นำยางบานหลุมเม็ดนะคะเซพันแปดร้อยห้าสิบบาทหยอดกฐินหยอดเบียร์
อ่า รวบรวมนะ ของฝ่ายบัญชีค่ะแล้วก็การแจ้งชื่อของแต่ละท่านนะเพื่อความถูกต้องนะ
ไม่สำคัญเท่ากับหัวใจของการที่ได้มารวมกันด้วยความรักความสามัคคีนะคะอันนี้ก็ได้เห็นนะคะแต่ละภูมิแต่ละภูมินะคะ
ว่าท่านภูมินี้ชื่อนี้จำนวนเงินเท่านี้ถูกต้องไหมค่ะถ้าไม่ถูกต้องจะได้มีการทักท้วงนะอันนี้ก็คือเป็นความสะดวกแล้วก็ความง่ายค่ะอ่ะตอนนี้ยังไม่เวลาค่ะนะก่อนที่เราจะเริ่มพิธีแห่ค่ะนะเริ่มพิธีแห่
เห็นไปไกลๆแบบนู้นเลยนะคะ อ่า เอาค่ะโมนาบุญทุกคนทุกท่านด้วยนะคะน้องเบาค่ะนี่พาไปแล่นะคะ พี่บ่าวของแม่
ทุกๆท่านสามารถไปรับประทานอาหารได้บนโรงครัวค่ะนะเรามีอาหารค่อยเลี้ยงไว้แล้วนะบนโรงครัวนะเห็นดูนางร่ำค่ะนะ
อ่า โอเคค่ะไอ้นี่ อ่าสบายกี้นะคะหลานน้องกี้ค่ะ
บอกแล้วว่าตื่นตั้งแต่ปลาไดไม่รู้นะแต่งหน้าแต่งตัวกันค่ะไม่รู้ว่าข้าวปลาได้กินกันแล้วยังนะมารับให้เราดูกันสวยๆงามๆค่ะนะบรรยากาศแบบนี้บอกแล้วว่า
แล่เห็นไม่มดนะคะอืม อ่า
เกือบสองปีแล้วนะที่เราไม่ได้เห็นเลยนะสองปีแล้วเพราะฉะนั้นปีนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราได้มาเริ่มกิจกรรม
บางคนเนี่ยผ้าวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ ในวัด เอามาถวายด้วยกับภูมิกฐินนี้นะคะ
รวมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะนะเพราะฉะนั้นทุกท่านที่มาแล้วค่ะเราไปล้วงท่านเจ้าภาพข้องใจค่ะนะทางวัดทุ่งฆ้อข้องใจว่าอีไม่รู้ว่าได้กินข้าวกันแล้วไม่ค่ะนะมารวมด้วยช่วยกันรวมบุญกับเรา
แล่แล่ อ้าว นางสาวทวินอินอุทัยพร้อมทั้งลูกหลานนะคะหนึ่งหมื่นสามพันกว่าบาทค่ะ
ก็ขอเชิญค่ะทุกๆคนเลยนะทุกๆท่านเลยค่ะไปรับประทานอาหารที่โรงเลี้ยงโรงครัวค่ะนะไม่ว่าจะเป็น วันนี้ข้าวยำน้องจีนนะกับข้าวกับปลาอย่างอื่นของหวานของข้าวค่ะมีพร้อมไว้คอยต้อนรับแล้วนะเชิญทุกๆคนเลยค่ะ
และความบายใจนะคะของคนที่มารวมงานบุญกันนะคะใส่เฟิร์มก็ไปได้ได้ได้เลยค่ะ โอ้นุกนัดนะคะ ลุงซักปันผือมั่งค่ะนุกไม้เล็กเดียว
นกกับนกกับนกกับไม้เลย
เอาแรงแรงสกีดไล่ซดโยเพชรหนักข้าวทองทิ้นค่ะตอนนี้
อ่าไม่เบื่อ งานทอดกฐินบ้านเราบรรนุกเลย
อ่าค่ะนามีมีข้าวดีมา
อ่า อ่า
กองเจ้า
ค่ะนะมีข้าวดีมาว่า
พร้อม
เดี๋ยวสัก
ค่ะ
ร่ำกับพร้อม
ครู่นะก่อนที่
อ่า
ทุกคนทุกคนพร้อมแม่ทุกสิ่งอย่างพร้อม
เราจะ เริ่มพิธีแห่ภูมิกฐินค่ะเราจะ
โอเค
ไปเลยสบายใจสบายใจครับ
มีการแสดงชุดบาสโลของบ้านทุ่งฆ้อเราค่ะให้ได้ชมกันด้วยค่ะสำหรับเช้านี้นะสำหรับเช้านี้ก่อนที่เราจะได้รวมแห่
ได้ค่ะ เสียงอาจจะ
ภูมิกฐินเพื่อนำเข้าศาลาการประเรียนเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาค่ะนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้นักแสดงเราบึกน้ำสดน้ำสักครู่ค่ะนะสดน้ำกันสักครู่เลยเดี๋ยวเต้นกันเสียงว่าคนๆนะ
ไอ้ยาพี่ปู
น้ำเลือดแตกมาแล้วค่ะไม่แดดกันดิ
สวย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 
นะอ่ะค่ะ อ่าลุงลุงเรื่นค่ะลุงเรื่นค่ะลุงเรื่นอยู่ไหนคะอ่าเจ้าของเครื่องเสียงค่ะเชิญเดรถเครื่องเสียงนิดนึงค่ะ อะไรเดี๋ยวเดินอยู่แถวนี้ใช่ไหม
เบี้ยดาเบี้ยดาไหนหาหาหาตาเลื่อนที่หาตาเลื่อนตาเลื่อนอยู่ไหนหลบไปตามตาเลื่อนเร็ว
ลุงเรื่นเล่นดนตรีอยู่
เอา
อ่าเดี๋ยวเราจะได้ชมกันนะการแสดงของชุดบาสโลปค่ะนะอ่าขอขอเชิญเจ้าของเครื่องเสียงสักนิดนึงค่ะไม่ทราบว่าอยู่ไหนใครพบแล้วช่วยบอกต่อให้สักนิดนึงว่าเขารอจะอ่าช่วยเปิดเพลงให้เขาที่
ครับ เอาพี่น้องเล็กเดียวนะคะน้องแอดบอกว่าน้องเนื้อจากเราได้มาร่ำแห่กันตั้งแต่ศาลาประชาคม ในหมู่บ้านค่ะมาถึงในวัดนะคะก่อนที่จะแห่
ค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ด้านหน้านี้นะอ่ะใช่ตรงไหนคะที่เดิมไหมอ่ะที่เดิมค่ะที่เดิมนะอ่ะลั่นด้านหน้าเลยค่ะ
ก่อนที่จะแห่รอบศาลาการประเรียนนะคะการแสดงของบาสโลบ
อันนี้เป็นกลุ่ม ของบ้านทุ่งฆ้อนะบ้านทุ่งฆ้อหมู่ซอของเราแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงที่ได้มารวม สร้างสีสันกันนะในการเต้นในการแสดงให้เราได้ชมกันนะวันนี้เราก็ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากที่เมื่อวานเราได้ชมไปแต่ละหมู่บ้านแล้วนะวันนี้ก็เราจะได้ชมของเราได้เต็มอิ่มเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะบาเล่นะคะหนูนั่งรำเรานะคะ
อ่าเดี๋ยว จัดแถวตามแถวก่อนค่ะจัดแถวตามแถวก่อนสักครู่
เห็นไหมน้องลูกยังกล้าเลยนี่เห็นไหมเออน่ารักเลยนะคะเห็นเด็กๆคนเท้าๆมารวมในกิจกรรมนี้เดี๋ยวพาไปแลกการเต้นบาสโลปนะคะของพี่น้องชาวบ้านทองคอนะคะที่ได้มารวมในงานกฐินวันนี้นะคะผ่านการไลฟ์สดอีกทีนึงนะคะเอกไหมนี่ อ๋อนี่กองยาวเราใช่ไหมเด็กดีอ่าเราไลฟ์สดกับหนักกุนด้วยนะคะหนักกุนไม่มาแล้ว หนักกุนไม่เราอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพาไปแล่นะคะอ่าแล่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 พี่น้องค่ะ เหล็กเดียวนี่คืออย่างแล่ไม่ชัดที่นะคะแต่วันนี้แต่แล่จ้าจ้าเลยนะคะสำหรับบาสโลปนะคะอ่าน้ำมุกค่ะ <laughs> ค่ะ เอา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 สวยสวยเพ่นพี่น้องเออชาวบ้านทองคอ อ่ามันอยู่ที่นู้นลุง อ่าอยู่ในรถ อยู่ที่น้าแมว หลายขั้นตอนน่ะของแม่ เอาเอาเดี๋ยวเล่นะคะ เอาเอานี่เดี๋ยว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  เอาเล่เล่จะได้เห็นความพร้อมเพรียงกับการเต้นบาสโลปนะคะของสาวๆบ้านทุ่งฆ้อนะคะ เดี๋ยวไลฟ์สดให้เห็นนะคะพี่น้องช่วยกันแชร์ด้วยค่ะกิจกรรมดีๆวันนี้
ค่ะเดี๋ยวเราจะได้ชมการแสดงบาสโลป
บอกเลยค่ะการทอดกฐินบ้านทองคอเนี่ยไปพร้อมๆกันกับ
จากบ้านทุ่งคอค่ะนามูโซกเราแล้วก็
งานที่
บ้านใกล้เคียงค่ะที่มาได้
วัด โคกพยอม
ทำกิจกรรมรวมกันนะในการเต้นทุกๆเย็นค่ะนะใคร
สุการามนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ
มีเวลาว่างก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายค่ะอ่ะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วช่วยส่งสัญญาณในทางนี้สักนิดนึงค่ะนะเดี๋ยวเราจะได้ชมการแสดงของบาสโลปอ่ะพร้อมแล้วสวัสดีสวยๆค่ะนะสวัสดีตอนเช้าค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมการแสดงบาสโลปจากบ้านทุ่งฆ้อค่ะ
นี่คือบาสโลปบ้านทงคอนะคะ
ถ้าไม่ชอบถ้าไม่จีบก็อย่ามาทักถ้าไม่รักถ้าไม่ห่วงอย่ามาลวงหลอกอย่ามาจีบเล่นๆให้ช้ำชอกมาแกล้งยิกแกล้งหยอกแล้วก็บายบาย ถ้ารักฉันชอบฉันค่อยมาเอาเอาอกเอาใจเอาใจใส่ให้มันแชทแชทแชทคุยกันไว้แชทเฟซแชทไลน์แชท
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของแฟนเพจนักข่าวท้องถิ่นด้วยนะคะ ท่านโยเทไหนคลองใจคิดถึงนะคะคนหน้ามอมในการมาร่วมกิจกรรมงานทอดกฐินในวันนี้พิมพ์ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะเป็นกำลังใจให้กับนางรำเป็นกำลังใจให้กับการงานบุญในทุกหนทุกแห่งทุกท้องที่ด้วยค่ะ พาไปแล่ฐานลังมากนะคะนี่คือท่านผู้ชม เออ เต้นมั่งอ่ะ ไม่เลิกตรงไหนอ่ะคุณครูดาค่ะเล่นกล้องเล่นกล้องหน่อยเออ เออ คนนี้แหละค่ะที่อยู่เบื้องหลังกันที่ได้มาซุ่มซ้อมกันแล้วก็สอนให้พี่ป้าน้าอาบักพวกเพื่อนฝูงพี่น้องที่อยู่ในชุมชนบ้านทองคอเนี่ยได้ใช้เวลาว่างช่วงวันเย็นๆให้เป็นประโยชน์ร่วมกันออกกำลังกายในหลากหลายรูปแบบค่ะร่วมไปจนถึงบาสโลปด้วยนะคะเออ อ้าวพาแลค่ะนี่คือสาวๆบ้านทุ่งฆ้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณสำหรับการกดหัวใจกดไลค์มารัวๆผ่านทางเพจของสำนัก อ่าของของนักข่าวท้องถิ่นจิตอาสาอำเภอนาหม่อมนะคะอ้าวเล่นกล้องหน่อยค่ะนะซอ เออแค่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 อ้าวสวยงามค่ะ เออ ร้อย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 เพนอันนี้อ่า อ่าสวัสดีค่ะสวยงามเออร้อยนัดร้อยนัดค่ะ เออที่คนอ่าจังหวัดทางภาคเหนือนุค่ะมาดองกับคนบ้านเรานะคะมาอยู่นี่ลูกสาวลูกบ่าวสามคนแล้วสวยงามมากเลยค่ะรวมกิจกรรมทุกกิจกรรมในพื้นที่ของเรานะคะอันนี้นาไรนะ อ่ะนาดีไลนาดีไลสดอยู่แต่ว่าอ่าใช่ใช่ใช่นักข่าวท้องถิ่น
อ๋อมีไลฟ์สดเหรอ อ๋อ
อ่าได้ได้แต่ขึ้นเต้นใช่ไหม
ฮะ
แต่ขึ้นไปเป็นแดนเซอร์เหรอ
ใช่แดนเซอร์
อ่าได้ได้ได้อ้าวสวยงามสวยงามเข้าไปดูอ่ะลูกฮะเข้าไปดูในเพจนักข่าวท้องถิ่น จิตอาสาอำเภอนาหม่อมค่ะ อ่านี่เข้าไปแล่เลยนะคะนี่นาได้นาได้ นาได้นาได้เดี๋ยวขอหันรับมาทางนี้นะคะจะสวยงามอ่า เอ๊ไม่อยากจะบอกค่ะนี่เวลาเสาร์อาทิตย์ก็คือแบบว่าเป็นแม่ค้าขายของอยู่ในตลาดนะคะแต่วันนี้มาเป็นนางรำนะคะอ่า <laughs> ร้อยเพศที่แต่ละคนมีสัมมาอาชีพนะคะ
ทุกคนเลยช่วยเพ่
อ่าลูกคนซกคนซกนะคะได้บาน อ่าเอาเอาเอาวันนี้แหละเต็มทีกันเลยนะคะสำหรับบาสลบบอกว่าน้องเนื้อจากงานชิ้นนี้ค่ะรับเล่นรับร่ำรับแสดงทั่วราชอาณาจักรเลยนะคะโดยจิตอาสาโดยความมุ่งมั่นที่รวมสร้างสรรค์สังคมในรูปแบบของความบันเทิงบาสโลบบานทุ่งฆ้อค่ะพี่น้องจังหวะรั่วเร็วขึ้นแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ อ่า ขอบคุณมากเลยค่ะพี่วิเชียรแก้วสีดำ เสียงเพลงกับยินดีแบ่งแล้วอาจจะแข้งแข้งโคโคกันไปนะคะแต่วันนี้คือความน่ารักของการรวมแรงรวมใจกันไม่ใช่เฉพาะงานทอดกฐินเทวัดทองคอเทวัดเอิญก็เช่นเดียวกันนะคะพี่น้องโอ้ยคนเราถ้าได้รวมกันทำสิ่งดีๆแบบนี้เพื่อสังคมมันน่าอยู่น่าได้รวมกิจกรรมต่างๆขึ้นอย่างมากมายเลยนะคะนี่ได้เห็นนะคะว้าว เออ ขอบคุณค่ะพี่วิเชียน <laughs> หลายคนบอกว่าทอดไล่ทิ้นแล้วนะปีนี้ขนาดเดิมสองสามครั้งนะคะ เดี๋ยวพาไปแลก นี่เราไลฟ์สดอยู่ทางเพจนะคะท้องถิ่นจิตอาสาอำเภอนาหมอมค่ะซุ้มเสียงและก็ภาพจะชัดเจนหรือเปล่านะคะสามารถที่จะเขียนทักทายกันเข้ามาได้นะคะ
ค่ะก็ไม่เยอะค่ะ อีกสักครั้งหนึ่งสำหรับภูมิที่เพิ่งมาถึงค่ะ ให้ท่านมาแจ้งชื่อภูมิที่กองอำนวยการด้วยค่ะ
ค่ะพี่บ้าง
แจ้งชื่อภูมิไปก่อนนะเดี๋ยวสักครู่เนี่ยเราจะขอยอดให้มาแจ้งยอดเพิ่มเติมค่ะ
อ่าอันนี้ก็ครูออนนะคะทำงานเป็นนักวิทย์อยู่ที่มอ
ตอนนี้ชมการแสดงสวยๆไปก่อนนะสำหรับกลุ่มปลาสลบปานถุงห่อโมซองค่ะ
ค่ะแต่ว่า เป็น อ่า มารวมแสดงเป็นทางครูสอนบาสโลบด้วยค่ะวันนี้มาแสดงด้วยนะคะสวยงามเออนี่นะหมีค่ะพี่ลูกหมีนะคะ เป็นทางเพนพี่น้องค่ะสำหรับสมาชิกในกลุ่มนี้นะคะมีงานมีการในวัดงานสาธารณะงานเพื่อความเป็นประโยชน์ของคนส่วนร่วมนี่ก็มารวมด้วยช่วยกันนะคะจัดดอกไม้ในวัดจับจีพาดูแลตกแต่งสถานที่งานเป็นงานตายงานบวชงานจัดขันหมากเป็นทางเพศเลยอันนี้จิตอาสาล่ะมารวมในเรื่องของการแสดงบาสโลบกันในวันนี้นะคะพามาแลกกันเลยนะคะเต็มที่เลยนะคะกับบรรยากาศทั่วๆไปด้วยนะคะนอกเหนือจากนักเต้นแล้วก็นักแสดงกันแล้วค่ะก็ยังมีพ่อแม่พี่น้องค่ะที่มารวมงานกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะสวัสดีค่ะคุณครูค่ะ เอาค่ะช่วยกันแชร์กิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะผ่านทางเพจของนะคะท้องถิ่นจิตอาสาอำเภอนาหมอมไม่ได้รับรู้กันนะคะอนุทุ่งเซิร์ชค่ะพี่ปูค่ะหน้าสาวค่ะหลายคนนะคะเห็นร้านค้าร้านค้าอยู่ฐานนูเลยนะคะเดี๋ยวเอาเวียนมาตรงนี้ทีนึงอ่าเวียนหนึ่งรอบแล้วมาเทคู่ดาเลยนะคะตอนนี้นะ นกนกนกค่ะฝ่าฝนเป็นใจอย่างแรงเลยค่ะสำหรับเช้านี้ อ่าในภูมิกฐินก็เดินทางทยอยมาไม่หยุดเลยนะคะตอนนี้ค่ะโมทนาบุญทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับเพจนักข่าวท้องถิ่นจิตอาสาอำเภอนาหมอมค่ะกับการไลฟ์สดนะคะกิจกรรมและบรรยากาศงานทอดกฐินเทวัดทองคอโคสิตารามโลกล้านประธานแชมค่ะมารวมกันรวมไปถึงญาติพี่น้องพุทธศาสนิกชนมากมายเลยทีเดียวตอนนี้อยู่ในใจกลางลานวัดนะคะ
ค่ะท่านที่เพิ่งมาถึงเดินไปครัวก่อนก็ได้ค่ะนะไปรับประทานอาหารกันก่อนค่ะที่โรงครัวเรามีอาหารไว้รอเลี้ยงนะคะ ก่อนที่เดี๋ยวเราจะเริ่มในการแห่ภูมิกฐินต่างๆทุกๆภูมิไปพร้อมๆกับองค์กฐินค่ะนะก็คือคุณใหญ่ภูมิไม่พรมค่ะนะในปีนี้นะเป็นองค์กฐินพร้อมด้วย ลูกๆหลานๆนะ
เอ
ค่ะและ ท่านใดที่นำพุ่มกฐินมาแล้วแต่ยังไม่ได้แจ้งชื่อนะให้มาแจ้งชื่อพุ่มกฐินค่ะนะแล้วก็บางท่านที่ยังไม่ได้แจ้งยอดนะอีกสักครู่นึงรบกวนท่านมาแจ้งยอดได้เลยค่ะนะถ้ายอดของท่านนิ่งแล้วเนี่ยรบกวนมาแจ้งเลยนะเพราะว่าอ่าเดี๋ยวนะ
จบไปแล้วหนึ่งเพลง เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนทุกท่านนะคะที่ได้มาดูแลนะคะ
การตั้งขบวนเนี่ยเราจะเริ่มตั้งขบวนนะตอนนี้เวลาประมาณสิบนาฬิกาสิบนาทีค่ะนะโดยประมาณก็คือประมาณสิบโมงหนึ่งค่ะนะ
อ่า เดี๋ยวพอตอนแห่ทิ้นนี่ก็จะลบมาดับกันอีกที่นึงนะคะพี่น้องค่ะให้ได้เห็นกันนะคะ
ขอขอบคุณบัสโลปานจุมทองมากๆนะที่มาทำการแสดงให้เราได้ชมวันนี้ด้วยค่ะนะอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคร่าวๆไป